สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำผัดวุ้นเส้นใส่หมูใส่ไข่นะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เราจะเริ่มเข้าครัวกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืช แล้วใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ แล้วเราก็จะผัดกระเทียมกับน้ำมันเจียวจนเหลืองนะคะ จากนั้นใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ วันนี้เราจะใส่เนื้อหมูสันนอกนะคะ เนื้อหมูสันนอกที่เราสไลด์บางๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดจนกว่าเนื้อหมูของเราจะรัดตัวนะคะ ผัดจนเนื้อหมูรัดตัวแล้ว เราก็จะตะล่อมไปไว้ข้างกระทะค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 3 ฟองนะคะ รอให้ไข่ไก่ของเราเซตตัวในระดับหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่นะคะ ตีไข่ให้แตก เวลาสุกจะได้สวยงามนะคะ ไข่ของเราได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ แล้วใส่น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นเราใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย ใส่น้ำมันหอย หลังจากนั้นเราจะผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ผัดให้ตัววุ้นเส้นดูดน้ำซอสของเรานะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้ตัววุ้นเส้นชุ่มซอสเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ผักแล้วค่ะ ใส่ข้าวโพดอ่อน ใส่มะเขือเทศ แล้วเราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดจนมะเขือเทศกับข้าวโพดอ่อนของเราอ่อนแล้ว เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้ถั่วงอกสลดความร้อนนะคะ ถั่วงอกของเราจะสุกเร็วนะคะ อย่าใช้เวลานาน เดี๋ยวถั่วงอกจะไม่กรอบนะคะ ใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟเตาได้เลย แล้วเราก็ผัดให้ต้นหอมของเราสลดความร้อนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับผัดถั่วงอกใส่หมูของเรา เตรียมจานไว้ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดถั่วงอกใส่หมูก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ